เขาจะล็อกบ้านค่ะ
พี่
ฮะ
ไหวกันปะเนี่ย
อาจุมม่า
อาจุมาสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะปกตินะคะเราก็อยู่บ้านมีแอร์มีตู้เย็นมีไฟฟ้ามีทุกอย่างอยู่อย่างสบายมีเตียงนุ่มๆนอนนะคะแต่วันนี้เราจะลองใช้ชีวิตแบบคนไปแคมปิ้งกันดูค่ะวันนี้นะคะเขาก็เลยจัดเต็ม บอกเลยนะคะว่าที่เราจะ
ไป camping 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 camping
ด้วยความที่เรานะคะไม่มีประสบการณ์อะไรเลยแล้วก็ไม่เคยตั้งแคมป์ที่ไหนมาก่อนเลยนะคะเราก็เลยใจว่าจะตั้งแคมป์ที่หน้าบ้านนี่แหละ เอามา พัด
อะไร
วันนี้แกกับฉันต้องไปตั้งไม่ได้
ฉันไม่ไป ฉันไม่เอา
กฎของเราในวันนี้นะคะคือเขาจะล็อกบ้านค่ะเราจะไม่สามารถเข้าบ้านได้เลยนะคะเราจะใช้ชีวิตอยู่กับการแคมปิ้งนอกบ้านอย่างเดียวเลยสิ่งที่เราทำได้นะคะก็คือเข้าห้องน้ำอาบน้ำแค่ในสตูดิโอเท่านั้นค่ะ
ฉันไม่ไป
แค่ต้องไป
ไม่เอาไปเหนื่อยฉันจะนอนสบายฉันเป็นพวกติดหรูอะ
ยังไงก็ต้องไปค่ะ นี่นะคะคืออุปกรณ์ของการแคมปิ้งในคืนนี้นะคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ค่ะบอกเลยนะคะว่าประสบการณ์การกางเต็นท์ของเขาคือศูนย์การแคมปิ้งของเขาคือศูนย์ฉันได้ศึกษามาจาก YouTube เป็นเวลา2วันต้องสำเร็จแน่นอน หนัก
เฮ้ยทำไมฉันต้องมาลองกับแกด้วยวะแกแคมไปกับเลขาดิ
ไม่ได้ชีวิตฉันต้องมีแก ชีวิตชื่ออะไร มันมีไม้อะไรไม่รู้มาให้เต็มเลยอ่ะ เฮ้ยมีไม้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ผมรู้ละ แกเคยดูหนังจีนปะว้าวจ้องว้าวจ้องว้าวจ้อง
มันเป็นไม้ดามเต็นท์มันจะเป็นแบบข้อๆเนี่ยมันจะมีเชือกเห็นปะเอาเชือกอะสอดเข้าไปอย่างนี้มันจะเป็นตัวดามเต็นท์ที่มันโค้งอะ บอกว่ามันจะมีรูนะคะที่สำหรับไว้ไขว้กันอะอยู่ตรงกลางชึบใส่เข้าไปในรูนะคะนี่ก็จะเป็นมุมไขว้กัน
ทุกเต็นท์มันก็คงกลางเหมือนกันนะครับทุกคนมันต้องมีรูอะไรอย่างเงี้ย ให้เอา น้ำเนินมันจะโดนรถฉันเอาให้มันตึงให้ได้เอานี่มาเกี่ยวมุมนี้ให้ได้เฮ้ย
เปียต้องช่วยฉันว่าของฉันมันยาวมากเลยอะ
อย่ามาอ้างอย่าทำเอง
จริงๆเฮ้ยได้แล้วมาแล้วได้แล้วนะมันโป่งมากเลยนะคะตัวเนี้ย
เอาติดตะขอดำ
เต็นท์นะคะเขาไปดูมาเขาจะมีหมวกอีกชั้นหนึ่งเพื่อแบบไว้บังแดดบังฝนด้วย
เอาทั้งไม้แค่ตรงแกนกลางก่อน
ไม่ได้ คุมเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่วันนี้เกี่ยวกับข้างล่างนี้เลยที่มีห่วงอยู่อะ เชือกนี้อุปกรณ์ตั้งแคมป์ของเรานะคะก็มีอันแรกภูมิใจมากไปหามาได้นี่ค่ะแคมปิ้ง รถเข็น เวลาแบบว่าเราจะขนของหรือขนอาหารนะคะก็จะมีอันนี้อันต่อมานะคะก็คือนี่โคมไฟนะคะไว้สำหรับตอนกลางคืนเวลามองทางไปเข้าห้องน้ำข้างนอกเนี้ยมันไม่มีแอร์เว้ยสิ่งที่เราใช้ได้ก็แค่มีแค่พัดลมเท่านั้น นี่ข้างในก็จะเป็นพวกกระทะแล้วก็หม้อนะคะไว้ทำอาหารแน่นอนนะคะว่าแคมปิ้งก็ต้องมีเก้าอี้ โต๊ะแล้วก็ที่นอนเตาปิ้งย่าง จัดกัน โคตรน่ารักอ่ะนี่นะคะเป็นที่ที่เราจะนอนในคืนนี้ค่ะแล้วก็อันนี้ที่นั่งพักจิบกาแฟเบาๆตอนนี้นะคะทุกอย่างของเราเนี่ยก็พร้อมสำหรับการแคมปิ้งในคืนนี้แล้วค่ะ
ไปนอนง่วงแล้ว โอ้โหเข่าแทบจะพัง ทำไมที่ฉันนอนมันเป็นเอียงๆวะ
ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนได้มาอยู่ในป่ามองฝั่งนู้นก็เป็นป่านะคะเห็นไหมฝั่งนี้ก็เป็นป่า ให้ความ feeling มาก
อุ้ยในนี้ก็มีป่า
ไม่ใช่เลย
โอ้ยมันไม่สบายไม่ฉันนอนไม่ได้ฉันไม่นอนฉันนอนไม่ได้ โอ้ย โอ้ยไปยัง
เยอะ พี่
ฮะ
ไหวกันปะเนี่ยดิ้นแรงเชียหนูนอนไม่หลับแล้วเนี่ย
มันร้อนมากเลยอ่ะแถมไอเนี่ยไม่ช่วยอะไรเลยอะทุกคนมันไม่นิ่มเลยนะคะมันแข็งมากเหมือนนอนกับพื้นเพียวๆอ่ะแถมตะปุ่มตะป่ำแล้วก็ตัวเอ็นด้วยนะคะพื้นมันเอ็นโคตรร้อนเลยอ่ะตอนนี้หน้าเขามันมากเลยอ่ะดูเหนอะหนะไปหมดเลยนะคะนอนไม่ได้เลยฮัทเป็นไงมั่งฮัทโอเคป่าวะฮัท ทำไมแกต้องล้างหน้าแกร้อนเหรอ
ใช่โคตรร้อนเลยนอนไม่ได้หรอกแม่งนอนในตอนหน้าร้อนเนี่ยเหงื่อออกมาแล้วเนี่ย
เราน่าจะกางเต็นท์ผิดฤดูนะคะ
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วลอกคราบนอนแล้ว
ตอนนี้เปียกไปหมดเลยเว้ย เราต้องนอนให้ได้นะคะเลขาไปไหนเข้าห้องน้ำหรอ
พี่หนูจะนอนห่างๆพี่พี่ดิ้นแรงมาก หนูนอนไม่หลับ
อะไรวะ
ไม่แตกอะ
มึงโกรธอะไรวะเนี่ย
ปิดไฟแล้วนะพี่
<laughs> เอาอะไรกันหมดวะ อยากกินกาแฟจังอะ หมอกยามเช้าเหมือน อยู่ดอยตุงทำกาแฟดีกว่าแคมปิ้งมันก็ต้องมีกาแฟ แหม
อาชี แกจะลำบากทำไม
นุ่มละมุนหวานเบาๆโอ้ยสดชื่นตั้งแต่เช้าเลย
ตัวที่ทัดกินอยู่นะคะคือ Nescafe Cold Brew Craft Latte เป็นกาแฟสกัดเย็นผสมนมวัวแท้นำเข้าจากนิวซีแลนด์ส่วนตอนนี้นะคะเขากำลังอินกับอันนี้อยู่ ช่วงนี้ลดหุ่น วันนี้เลย Nescafe Cold Brew Pure Black เป็นกาแฟสกัดเย็นไม่ผสมนมนะคะ ตัวนี้นะคะให้รสสัมผัส clean clean นุ่มลื่นหวานเบาๆคือดีมากๆเลยแค่15 แคลเท่านั้นค่ะกาแฟสกัดเย็นนะคะเป็นกาแฟที่สกัดด้วยน้ำเย็นใช้ปริมาณกาแฟนะคะมากกว่ากาแฟสกัดร้อน 4-5 เท่าต่างจากกาแฟสกัดร้อนนะคะเพราะกาแฟสกัดร้อนเนี่ยใช้ความร้อนในการสกัดจึงได้รสชาติที่ขมแล้วก็เข้มกว่าค่ะด้วยความที่คนนะคะชอบบอกว่า Nescafe Cold Brew อ่ะมันจะค่อนข้างจืดเหมือนไม่ค่อยมีรสชาตินะคะแต่จริงๆแล้วมันต่างกันนะคะกาแฟสกัดร้อนกับกาแฟสกัดเย็นเนี่ยเปรียบเทียบกันไม่ได้ค่ะกาแฟสกัดเย็นเนี่ยได้รสสัมผัสของความนุ่มละมุน body clean clean ดื่มง่ายสดชื่นมากๆเลยค่ะ มื้อเช้าวันนี้นะคะก็จะเป็นอะไรไม่ได้เลยค่ะนอกจาก breakfast
ใช่ไหมอย่างนี้ โอ้ย
เอาอะไรปะ
จะไม่ร้อนเลยกันจะรีบไปไหนแล้ว
หิวอะ
ทำไมต้องมาลำบากอย่างนี้วะไม่น่ากินในบ้านดีๆ
ไม่ได้มันต้องได้ feel ความไม่มีไฟฟ้ามันเป็นเสน่ห์นะคะทุกคนเวลาไป camping อะฝึกไว้เราจะได้ออกกันจริงๆทุกคนอยากให้เราไป camping ที่ไหนนะบอกไม่ได้เลยนะคะ
อย่าเลยรักที่โรงแรม
ถ้าได้ชี้ไป
ไม่
เอานะ
อ๋อ
ไส้กรอกที่ไส้กรอกด้วย
โอ้ โอ้
ไปเก็บไส้กรอกฉันทำเอง มันกระเด็นจังเลยอ่ะ อุ้ย พี่ไข่ได้ยัง
ไข่มันสุกด้านเดียวกลับได้ไหม
กลับได้ก็ได้นะ ไข่ดาวเกรียม
นี่แหละเป็นเสน่ห์ของการแคมปิ้ง
ไส้กรอกกิวกริวลมควันเบาๆ ไม่ได้เอาซอสไม่ได้เอาอะไรมาเลยอ่ะพี่เอามาแค่นี้
ไม่ต้องกินอย่างนี้แหละ หอมข้างนอกมาก กรอบมาเนี่ยใต้เนี่ย
ข้างล่างอย่างกรอบข้างบนเยิ้มๆอะไรหนูอยากกินเหรอ
เฮ้ยไม่ได้
เรามาต่อกันอีกคืนไหมพี่อยากตั้งแคมป์อีกคืนหนึ่งอะสนุกดีเปลี่ยนบรรยากาศ
ไปเลยไปกันสองคนไปละ
ทำไม
พอแล้วร้อนจะตายขนาดนี้ใครจะมานอนตรงนี้
ทำไมแต่นอนอีกคืนไม่ได้หรอ
ไม่ก็นอนกับเลขาไป
ไม่
เอ้า
ก็นอนเดียวไปนี่ฉันนอนกลางคืนจักแร้เปียกเลย อย่านอนคนเดียวแจ้บ้านไปเปิด
แม้แคมป์จะจบนะคะแต่กาแฟ cold brew ไม่จบค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะลองเปิดใจกับการดื่มกาแฟผ่าน Nescafe Cold Brew ค่ะแค่39 บาทเท่านั้นนะคะหาซื้อได้ที่ 7-Eleven และร้านค้าชั้นนำทั่วไปค่ะต้องไปลองนะ ออกมาทำไมอีก
ฉันว่าฉันจะไปดอยตุง
แกอินเหรอร้านหลงรักการตั้งแคมป์มาใช่ไหมพี่
ใช่
เฮ้ยไปด้วย
ไม่ฉันเป็นคนเดียวยุงแกมันเยอะในเต็นท์เนี่ยมันก็ได้กลิ่นอะไรปะเหม็นเขียวเหม็นเต่าทั้งคืนเลย ว่าละกินอะไรเธอไปอยู่คนเดียว
พี่ดมของพี่น้ำหนึ่งหรือของตัวเองหรือเปล่า
เฮ้ยโอ้ เดี๋ยว
จบที่มาจุมม่าโอเคค่ะทุกคนนะคะอยากให้เขาเนี่ยไปตั้งแคมป์ที่ไหนอีกเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะมีของตั้งแคมป์อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม Nescafe Cold Brew นะคะบอกเลยว่ากาแฟสกัดเย็นมันดีมันนุ่มมันเบา clean สุดๆเลยค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเก็บเต็นท์กัน เก็บเต็นท์เป็นเพื่อนหน่อยมันใหญ่มากค่ะ